เป็นเมนูเบิ้ลข้าวนะคะสำหรับเมนูนี้เมนูตับผัดน้ำพริกเผานะคะค่ะสำหรับเครื่องปรุงที่ใช้ในวันนี้นะคะก็จะมีน้ำพริกเผาค่ะสองช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะสองช้อนโต๊ะค่ะน้ำปลาค่ะครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวค่ะครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะค่ะอันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะเล็กน้อยค่ะ แล้วก็จะมีต้นหอมค่ะต้นหอมหั่นซอยนะคะประมาณห้า ห้าต้นค่ะหอมใหญ่นะคะหนึ่งหัวแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงหนึ่งเม็ดค่ะแล้วก็ของเรานะคะก็จะมีตับค่ะวันนี้ใช้เป็นตับหมูนะคะอยู่ที่ครึ่งกิโลค่ะเดี๋ยวเราไปหั่นหมูกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะ มาหั่นตับกันนะคะตับหมูค่ะ อย่าหั่นบางมากนะคะความหนาก็ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ความหนาก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหั่นจนหมดเลยค่ะ ตับเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ความหนาก็ให้หนานิดนึงนะคะ ในประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาใส่กับแป้ง แป้งมันสำปะหลังนะคะหกช้อนค่ะ แล้วก็ นวดนวดนวดค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำนิดนึงค่ะปุ๊กจะมาคลุกแป้งปุ๊กก็เอาไป ล้างน้ำให้สะอาดแล้วนะคะ ให้แป้งมันสำปะหลังนะคะช่วยดูดความคาว กลิ่นของตับออกไปนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พอครบเวลาแล้วเราก็นำมาล้างน้ำออกให้สะอาดนะคะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ เนี่ยค่ะสะอาดแล้วค่ะเราก็จะได้ตับที่นุ่มๆแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปลวกตับกันต่อค่ะ ระหว่างนี้ปู่ก็ตั้งน้ำร้อนมานะคะเพื่อที่จะลวกตับค่ะเดี๋ยวเราน้ำร้อนแล้วเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็เราก็นำตับของเราที่เราล้างเมื่อสักครู่นี้นะคะลงไปเลยค่ะ ค่ะปุกก็จะแช่ไว้ประมาณห้านาทีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากแช่ก่อนนะคะ ไม่อยากลวกก่อนนะคะ สามารถนำไป ไปผัดเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าปุกจะทำแบบนี้ก่อนนะคะ ประมาณห้านาทีค่ะ ค่ะ แล้วก็แช่ครบห้านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ นำไปผัดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ สุกแล้วนะคะ ตับเราสุกแล้วค่ะ ตับนี้จะนุ่มมากเลยนะคะ โอ้ย เนี่ยค่ะ นุ่มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะฉีกให้ดูนะคะ ว่าว่ามันสุกแล้วค่ะ อุ่นๆนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างในสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ หม้อร้อนแล้วนะคะ เราใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ เตรียมลงไปค่ะ กระเทียมสับสองช้อน เสร็จแล้วเราจะนำซอสลงไปนะคะ ซอสที่เราเตรียมไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดให้หอมค่ะ อันนี้เราจะทำซอสก่อนนะคะ ถ้าข้นไปเราก็เติมน้ำอีกนิดหน่อยค่ะ หลังจากเราปรุงได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำตับค่ะลงมาคลุกเคล้ากับซอสของเรานะคะ ตับวันนี้นุ่มมากๆเลยค่ะ เราไม่ต้องคลุกนานนะคะ เพราะว่าตับเราสุกแล้วนะคะ แต่ถ้าคลุกนานไปเดี๋ยวตับจะแข็งค่ะ ไม่ไม่อร่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำผักมา เป็นหอมใหญ่ค่ะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ พริกชี้ฟ้าลงไปได้เลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ตับผัดพริกเผาค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ ทานกับข้าวสวยอร่อยมากๆ เดี๋ยวพอผัดสลดแล้วก็ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ งั้นนะคะ ว้าว น่าทานมากเลยค่ะ ตับนุ่มๆนะคะ กับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆค่ะ เมนูนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นตับผัดน้ำพริกเผานะคะ ทานกับข้าวสวย อร่อยมากๆแล้วค่ะ เมนูเบิ้ลข้าวนะคะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆอีกนะคะ ไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ